พอเนาะ อย่าถือว่าเป็นการเทศนะโยมนะถือว่าเป็นการพูดคุยกันบ้าง บ้าง เพราะว่าออกตัวตั้งแต่แรกแล้วล่ะ ตั้งแต่คอร์สพระคุณเจ้าแหละโชคดีพระคุณเจ้ากลับก่อนกลับไว <laughs> บอกว่าถ้าให้จับเสียมจับจอบขุดดิน ทำอย่างอื่นนะ สู้ได้ ไม่กลัวร้อนไม่กลัวฝน ไม่กลัวเหนื่อยด้วย แต่ให้มาพูดมาคุยนี่ลำบากเลย วันก่อนที่หลวงตาเทศเนาะ โอ้เห็นจิตตัวเองแบบดิ่งลงสู่ความ มันตกนะ ที่หลวงตาดีนะสุดท้ายยังถามแม่หนูนาว่าท่านดีขึ้นไหมนะ อันนั้นนะมันเป็นตัวที่ให้ฟื้นขึ้นมาได้นะ ถ้าองค์หลวงตาไม่ถามแม่หนูนาวันนั้น คงแบบ drop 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 ลง โอ้หลวงตาทรมานทรมาน ทรมานพระเนาะ มันฟื้นตรงที่ว่าเอออย่างน้อยท่านก็ต้องมีสภาวะอะไรสักอย่างแหละท่านฟื้นได้มานั้นมันเออเราก็ยังมีสาระอยู่มานั้นนะ ฟังครั้งแรกนี่อู้แบบหมด หมดหมดหมดจิตเลยอะจิตหมดได้นะ จะเป็น เขาเรียกอะไรนะ เป็นพระไข่เน่าแล้วมั้งนะ ไม่ยอมฟักสักทีประมาณนั้น ก็จริงอย่างที่หลวงตาว่าจริงๆนะ ต้องยอมรับแหละ ว่าการที่จะอาจหาร พูดต่อ หน้าต่อตาท่านคุณแม่ชีคุณโยมที่มีสภาวะธรรมที่สูงเนี่ยมันยาก อ้าวใครบ้างล่ะที่เราคุ้นๆนะ แม่มหาป๊อก เห็นหน้าก็พูดไม่ออกแล้ว โยมอเนก โอ้โหแบบ ไม่รู้ว่าคุณแม่ชีได้ฟังนั้นเทศน์วันนั้น ได้ฟังไหมคุณแม่โม พลาดแล้ว ทั้งแม่ป๊อกทั้ง โยมอเนก ไม่เห็นความแบบ ความจริงของคนจริงนะมันต้องรู้ของจริงนะ ยอมรับว่าท่านทั้งสองนี่คือแบบ เป็นคนจริงจังแล้วก็ จริงแบบเสมอต้นเสมอปลายนะ ก็ได้ถามหลวงพ่อพระคุณเจ้าที่ที่มาอบรมเนี่ยว่าหลวงพ่อหลวงพ่อเงินเดือนเจ้าวาดเท่าไหร่ พันห้าเนาะ หลวงพ่อแล้วแล้วโยมอเนกเงินเดือนอะไรหกหลัก ทิ้งเงินเดือนหกหลัก พร้อมกับโบนัสเจ็ดหลักเงี้ย หลวงพ่อเราพันห้านะหลวงพ่อเราไม่กล้าทิ้งเหรอ <laughs> มันเป็นสิ่งที่โอ้โหแบบมันเห็นว่ามันแตกต่างอะ คนที่จะเห็นทางกับคนที่ยังยังจมอยู่กับ มันเลยย้อนมาที่ตัวเราไงว่าโอ้ตาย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  ไม่ตายปีนี้ก็ไม่รู้จะตายปีไหนละ ดูท่า จิตตกครั้งแรกเนาะ ช่วงที่อยู่ ที่ สวนธรรมบัวบาน ที่โยมแหม่มเสียนะตกอย่างหนักเลย โหแบบ มันคล้ายว่าไงล่ะ มันรับไม่ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้นกับที่จิตเรา มีความผูกพันกับโยม เกี่ยวเนื่องกับเป็นญาติธรรมนี่เนาะ ซึ่งวันที่กลับมาสองสองวัน สองคืนนะ โอ้แกกวนเกือบทั้งคืน ไม่ใช่ท่านไปหลอกไปอะไรนะแบบคิด กับเรื่องที่เราเคยรู้จักและที่เรา ช่วงที่อยู่ภาวนาเงี้ยโอ้แบบปีนั้นน่ะโอ้ซึ้งซึ้งในน้ำใจของทุกคนช่วงที่ ไปตกระกำลำบากด้วยกันน่ะ มันเห็นแบบ มันเห็นอะไรหลายอย่าง จากเขาอะ แล้วก็ช่วงที่ไปธุดงค์นี้มันประมวลแบบโอ้แบบรายละเอียดยิบเลย เกือบจะทุก ทุกวินาทีที่ ที่ได้สัมผัสเขาแล้วเราเราเห็นเขาแล้ว เขาช่วยดึงจิตเราได้หลายๆเรื่อง อันนี้คือสิ่งที่แบบโหตกวาบวาบวาบเลย พอมาถึงวันที่เขา จะเผาศพนะ คิดไว้แล้วว่า ยังไงเราจะจะไม่ร้องไห้ใครเห็นเนาะ โหแบบ ตอนเขาอ่านน่ะ มันก็น้ำตามันจะฟืดมา น้ำตาฟืบขึ้น เห็นแหละ แต่ที่หลุดได้คือน้ำมูกทีเนี้ย โอ้ยเนาะจะมีหลายเรื่องครับ มันไม่ได้ซึ้งตรงไหนนะ จิตมันก็พยายามประคับประคองแหละพอไปถึงตอนที่ว่า น้องสาวโทรมาน่ะตอนนี้ทำอะไรอยู่น่ะ ซื้อของให้แม่ชีบ้างไปส่งญาติธรรมบ้าง โอ้โหแบบ ตายแล้วเงี้ย นี่แบบโอ้ตายตายตาย ทั้งทั้งที่ตอนพ่อเราตายเนี่ยไม่มีน้ำตาแม้แต่หยดเดียวนะในงานศพ เพราะว่าคิดว่าเออถ้า ถ้าเราคนเดียวเนาะล้มในช่วงนั้นน่ะคงล้มหมดอะประมาณนั้นมันเลยดูแบบ เหมือนตัวเองเข้มแข็งน่ะ แต่หลังจากนั้น ล้มละลาย <laughs> คือแบบ โอ้โหหนักกว่าเพื่อนเลยในบรรดาพี่น้องหนักกว่าเพื่อนอย่างว่าแหละ ห้าหกปีที่ห้าหกปีที่ที่เราเป็นแบบนั้นนะ จนห้าเก้าที่มาที่นี่นะถึงแบบสนิทเหมือนกัน นี่คือสิ่งที่ อยากพูดคุยกับโยมบ้างเนาะเอาคำว่าบ้างเนาะคงไม่นานแล้วล่ะดูแล้ว <laughs> แต่อาตมาแปลกใจเนาะผมแปลกใจ วันที่เข้าไปหาหลวงตา ที่คุณแม่มาเรียกนะ ซึ่งอาการของหลวงตาวันนั้นเนาะแบบ ถ้าปกติคงแบบ ใจหายใจคว่ำแบบ ไม่รู้จะเป็นยังไงล่ะ แต่วันนั้นปกติมาก เหลือเชื่อว่า ก็ดูใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเราทำไมเรา เราทำไมจิตเราปกติ อันนี้เป็นเรื่องที่เหลือเชื่ออยู่ว่า ทำไมเราไม่ไม่รู้สึกแบบ ยังไงล่ะ จะใช้คำว่าห่วงหาอาทรสิ้นหวังหรือเปล่าไม่รู้อะแต่ว่ามันปกติในจิตที่เราเป็นนะ ก็เลยคิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเรา ก็ถามว่าเฮ้ยทำไมทำไมปกติทำไมปกติ เห็นว่าอาจารย์ชัยเป็นหวัดเราก็ ก็มองท่านอยู่ จิตเราปกติ เออนี่คือสิ่งที่เอ้าแปลกละนี่แปลกละเงี้ย แปลกละ พอหลังจาก อะไรทุกอย่างก็ปกตินั่นแหละ ปกติอยู่ ก็เลยทบทวนตัวเองอยู่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเราอะ มันเห็นว่าเรายอมรับ ในสิ่งที่หลวงตาเป็นได้อะ คือสิ่งที่ที่ที่เห็นว่าเออจิตที่เราปกตินะมันมันมันมาเดินแล้วมันเห็นว่าเออทำไมเราไม่เป็นไรทำไมเราไม่รู้สึก อะไรอะ เออเนาะ บางครั้งบางที มันจำคำหนึ่งเนาะที่ที่เคยพูดไม่รู้ว่าคุณแม่ชีจะได้จำได้หรือเปล่าที่เคยพูดวันที่มาจาก ครั้งที่ไปอยู่โรงพยาบาลเฝ้าหลวงตาครั้งครั้งแรกเนาะที่ที่สกล ที่มาเล่าให้คุณแม่ชีฟังแล้ว มันมีสะอื้นน่ะ ก็เลยคิดว่าเราจะเสียน้ำตา จากองค์หลวงตาเป็นแบบนี้เป็นครั้งสุดท้ายนะมันจะเป็นเพราะตรงนั้นหรือเปล่าไม่แน่ใจ มันก็เลยแบบปกติปกติที่ ที่มันยอมรับความจริงที่เกิดขึ้นได้เหมือนนั้นก็เลยเป็นเรื่องที่แปลกใจเหมือนกันว่าเออ จิตที่เราเป็นปกติก็มีอยู่เหมือนนั้นนะ แต่ยังว่านั่นแหละ อาจจะเป็นการตั้งจิตเดิมที่ตั้งแต่มา ในพรรษานะ อาจจะเป็นการตั้งจิตผิดหรือเปล่าไม่แน่ใจหรือว่าอาจจะเป็นการตั้งจิตที่ไม่ตรงหรือเปล่า ก็ไม่ทราบเพราะว่า จิตที่จะมาที่นี่คือ มาเพื่อจะช่วยองค์หลวงตาทำงานนี่คือจิตที่มาพรรษานี้นะ อาจจะตั้งจิตไม่ตรงก็ได้เนาะ คือ ถ้า ถ้าหลวงตาไม่พาทำงานกลับวัดไปแล้วประมาณนั้น ในความในความในความคิดตัวเองนะ ตั้งแต่บัวบานแล้วถ้าหลวงตาพาไม่พาไปบัวบานก็กลับวัดแล้วประมาณนั้น มันเลย เป็นส่วนหนึ่งที่ ที่มีผลเนาะ อันนี้อันนี้อันนี้อาจจะคิดเองนะ คุณแม่คุณโยมที่ได้สภาวะสูงๆก็คงจะ มีอะไรแนะนำแหละแต่รู้สึกว่าเออเราตั้งใจมันผิดหรือเปล่าเราไม่ได้ตั้งใจมาแบบ ยอมรับเลยว่ามาที่นี่ไม่เคยตั้งใจว่าจะมาพ้นทุกข์นะอันนี้พูดกันแบบแมนๆเลยนะ พูดพูดกันแบบตรงๆเลยอ่ะไม่เคยไม่เคยตั้งปณิธานไม่เคยตั้งความหวังสูงสุดแบบนั้น เพราะ เพราะเราว่าเรา มันยากอยู่ในความรู้สึกเราอะ แต่ก็อาศัยการประคับประคองจาก เพื่อนกัลยาณมิตรเนาะทั้งคุณแม่ชีทั้งญาติโยมเนี่ยก็ช่วยช่วยขัดช่วยเกลานั่นแหละ ช่วยขัดช่วยเกลา มันก็เลย ก็สามารถประคับประคอง ตัวเองได้แบบ จะถามว่าทุกข์ไหม มันก็ยังก็ยังก็ยังปกติอยู่แบบนั้น แต่ยังว่าแหละผมผมก็ยังเชื่อว่าเนาะ ก็ยังเชื่อมั่นในหลายหลายเรื่องอะ ว่าแม้ว่าเราไม่ได้ตั้งใจไว้สูงสุดแต่ว่าการได้มาอยู่ในบรรยากาศ กัลยาณมิตร ได้มาอยู่ใน ระเบียบแบบแผนที่องค์ตาวางไว้ ยังไงก็มีความเป็นไปได้เนาะ ซึ่งเวลา ซึ่งเวลาครั้งไหนที่โยมมารายงานอารมณ์เล่าให้เราฟังว่าเราเห็นนั่นเห็นนี่อูแบบ เรารู้สึกมีความสุขในสิ่งที่เขาเป็นนะ อย่างวันนี้โยมน้อยเนาะท่านมาเล่าให้ฟังว่าท่านเห็นจิตของท่านมันเคลื่อนเห็นเห็นความกลัวมันหาย อูแบบ เรารู้สึกปลื้มมากเลยว่าเออเนาะ เพื่อนกัลยาณมิตรที่เดินทางด้วยกันนี่เขายังเดินทางแบบ ยังเดินทางไปได้เรื่อยๆอ่ะ ซึ่งเราไม่เคยซึ่งเราไม่เคย ไม่เคยรายงานอารมณ์ กับ ญาติธรรมกับกัลยาณมิตรเลยว่าเราเกิดอะไรขึ้นกับเราบ้างประมาณนั้น อันนี้คือสิ่งที่ยัง ที่ยังดีใจอยู่ว่าคนเห็นหรือว่าผลมันเกิดขึ้นจากการกระทำของเราท่านทั้งหลายนี่มันมีอยู่นะ มันก็เลยยังมีจิตที่ ที่ตั้งใจอยู่ ไม่พูดถึงละ คุณโยมที่ คุณแม่ชี คุณโยมที่ได้ปรมัตถ์แล้วงั้นนะมีความรู้สึกตัวทุกย่างก้าวเนี่ยเอาละผมยกให้ละแบบสูงสุดแล้วล่ะ ที่ที่พวกเราเป็นเนาะ ถามว่ามันช่วงที่เราปฏิบัตินี่มันเห็นอะไรจากจิตตัวเองไหม อู้ หลายเรื่องอยู่ แต่ที่เห็น ง่ายก็คือ เวลามันโกรธเนาะเวลามันมันขัดเคืองนี่มันเห็นง่าย เห็นง่ายแล้วก็มันสามารถผ่านไปได้มัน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 ลงมันไม่ลงมันไม่เข้า มันไม่ไปลงไปเรื่องที่เราขัดเคืองในหลายเรื่องที่เคยผ่านมาก็ตาม แล้วก็ไอ้ตัวราคะเนี่ย มันดีว่ามันเห็นแล้วมันก็มันหยุดได้เนาะมันคืออ่ะเราเห็นว่าจิตมีราคะนะตอนนี้มันก็ไม่ มันก็ไม่ต่อ มันก็ไม่ต่อ ไม่ใช่ว่ามันมีมันมีอยู่แต่มันไม่ต่อแต่ไอ้ตัวหลงนี่ยาก มันไม่เห็นไม่ทัน ไอ้ตัว ไอ้ตัวปรุงตัวแต่งเนี่ยอย่างว่าเนาะคนมีอนาคตนะลำบากเนาะอาตมาเนี่ย อนาคตมันเยอะ ยังลำบากอยู่ ยอมรับว่า โชคดีแต่ว่าเรื่องเก่าๆที่เคยผ่านมามันไม่มีให้มารบกวนที่เราเคยคิดแล้วเนี่ย มันเป็นเรื่องใหม่ๆที่ ที่มาปรุงเราทุกวันนี้ ที่ยังที่ยังมีปัญหาอยู่ แต่ตัวปัญหาหลักจริงๆเนี่ย ก็ต้องยอมรับว่าความง่วงนี่ยังเป็นเป็นปัญหา สำหรับ ตัวอาตมาอยู่ ซึ่ง หลายท่านคงจะดีแหละเนาะ ถามว่ามันน่าจะดีขึ้นแล้วมันก็น่าจะดีขึ้นจริงนะ แต่บางครั้งบางทีนี่มันก็แปลกใจว่าทำไมมันยังเหลืออยู่นะ โยมป๊อก ง่วงไหมปกติ ปฏิบัติแต่ละวันเนี่ยมีง่วงไหม ขาดเลยเหรอ ไม่ออดไม่ถามแหละ <laughs> แม่พึ่งมีง่วงไหมเวลาปฏิบัติ ไม่มีเลยเนาะไม่อีท ถามแต่อาจารย์นั้นเลยนั่นเนี่ย อาจารย์อาตมาหมดเลย มีไหมไม่อีท
คือมันมีอาการที่แบบว่า เวลาจิตมันเกิดมันก็ไม่เข้าเลย
อืม
แต่ถ้าเราไม่ให้มันเกิดมันก็เข้า มันก็ ว่ามันเป็นธรรมชาติของมัน
โยมอเนกมีไหม
แรกๆอะมีครับแต่พอพัก พักหลังๆช่วงหลังไม่มีครับมันก็จะได้แบบ มีปีติมีสงบแล้วก็ มันมันเห็นแต่มันมันไม่เข้าไปเป็นนะครับ
อืม
ไกล
น่าจะเทศให้ฟังเนาะงี้เนาะ
ตาบอกว่า
อืม
มันเห็นแบบมีสลัวที่หลวงตาพูด
อืม
เห็นไกลๆแล้วมันก็ดับไปเลยไม่เรียกว่าดับไปเลยครับเรียกว่ามันไม่เกิด
อืม
เข้าไปในอารมณ์
ไม่เตือน ยังมีไหมไม่เตือน มีเนาะเอาอย่างน้อยยังมีไม่เตือนเป็นเพื่อนอยู่ โยมอบตเนี่ยจำชื่อไม่ได้สักที โยมเนี่ยนะ โยม โยม สายยันบ่ โยมสายยันบ่ มีไหมคุณโยม
ผมเนี่ยบ่มีครับ มีแต่ความโล่งโปร่งตลอดเวลา
พระคุณเจ้า ตั้งแต่วันแรกวินาทีแรกที่ฟังท่านดูท่านท่านยัง ยืนยันว่าโล่งโปร่งอยู่ โยมอ่อน โอ้ยเนาะ อืม อืม นี่แหละเนาะปัญหาปัญหา ถ้าจะให้พูดเหมือน หมอป๊อกเหมือนโยมอเนกเนี่ยโอ้มันยาก มันยากตรงที่ว่า สภาวะธรรมเรา มันไม่เกิดแล้วเราจะพูดเนี่ย ถามว่าเราจะพูดให้ท่านเหมือนท่านมันก็มีแหละความจำสัญญาแต่มันพูดโอ้โห ถ้าพูดแบบนั้นแม่เปิ้ลเนี่ยสงสัยจะด่าอาตมาแน่ละ <laughs> มันเลยแบบเป็นสิ่งหนึ่งที่ ที่เสียดายอยู่ว่า เรา นึกว่าเราก็หวังนั่นเนาะเราก็หวังที่จะ ช่วย หลวงตาทุกอย่างเนาะ การงานเราก็อยากช่วยแหละแต่การฝึกอบรมนี่ก็เป็น ถือว่าเป็นปัจจัยหลักเนาะ ก็เลย ก็เลยยากลำบากอยู่ ในเรื่องนี้ มีอะไรถามไหมคุณโยมอาตมาจะจบแล้วนะ ได้พูดบ้างเลย แม่น้อย จากอเมริกานะ อาตมาเห็นโยมอาตมาดีใจกว่าเจอโยมแม่อาตมาอีกนะ เพราะว่ามาครั้งนี้ กับครั้งแรกที่เจอ จะฆ่ากันบนทางจงกรมนะ <laughs> แล้วมาครั้งนี้ท่านโกนผมด้วยโอ้โหแบบ ปลื้มปลื้มมากคือดีใจกับสิ่งที่ท่าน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  ที่ท่านก้าวข้ามมาหลายอย่างเนาะ ก็ยังก็ยังถามอยู่ว่าท่านจะบวชไหมอันนี้อันนี้อันนี้ยัง ยังไม่แน่ ท่านก็ยังมีห่วงอยู่แต่ว่าเห็นแค่นี้ก็โอ้โหแบบ มาไกลแล้วถือว่า ท่านคงจะมีอะไร น่าท่านพูดเหมือนกันนะโยมพูดถึงเนาะ น่าท่านพูดให้ฟังอยู่กันว่าทำไมท่านเปลี่ยน โดยเฉพาะอาตมาจากฟังนะท่านท่านเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน แบบ ที่ที่มันใช้เนาะต่างเก่าล่วงเพราะว่าเดิมนี่ เห็นชัดมากอย่างเงี้ย เมตตาถามอะไรไหม เอาแล้วเนาะกะ อนุโมทนาญาติโยมเนาะ ทั้งที่คอร์สพระท่านก็กลับไปก่อนเราแล้ว แต่โยม หลายคนหลายท่านยังอยู่นี่เออขอขออภัยคุณโยม โยมที่นั่งหลัง อืมนั้นมาจำได้ ว่าเป็นเป็นโยมแม่โยมเต้ยใช่ไหม ใช่ไหมคุณโยม อ๋อเป็นพี่สาวของโยม นุย อ๋อคิดคิดนานอยู่แต่ว่า ก็สงสัยนานอยู่ อ่ะ เอาตามนั้นเนาะ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกรูปโดยเฉพาะตนเองนี่แหละ <laughs> เพราะว่าคุณแม่จติธรรมหรือว่าคณะพระเจ้าพระสงฆ์ที่เป็นเพื่อนกัลยาณมิตรกันนี่ถือว่า ก็ยังเป็นเป็นเป็นประคับประคอง แล้วก็ยังมั่นคงอยู่ ในเส้นทางสายที่ ที่หลวงตาชี้ บอก นำทุกสิ่งทุกอย่าง แต่จะด้วย ความที่เราความตั้งใจน้อยหรือว่าความที่เรา ยังมีความเพียรน้อยเนี่ย อาจจะช้า กว่าหลายๆคนหลายท่านแต่ก็ดีใจที่หลายคนหลายท่านเดินไปข้างหน้าแล้วยังพอให้คนที่อยู่ช้าอยู่มีความหวังเหมือนทุกคนทุกท่านนั่นแหละ ก็ขอให้เราทั้งหลายได้ถึงที่สุดของความทุกข์ทุกคนท่านโมทนาครับ เตรียมตัวกราบพระพร้อมกัน